คอยพี่พาพิมอยู่นี่พี่พายช่วยด้วยพิมพค่ พิมพิพมพเป็นคนบริจาคไตให้กับพี่ใช่ไหมพี่ขอบคุณมากเลยนะแล้วก็พี่อยากจะตอบแทนพิมพอะพี่พัดคะพิมพไมไ่ต้องการเงินเป็นการตอบแทนหรอกนะแล้วพิมพ์ต้องการอะไรเหรอเอาไว้ถ้าพิมพ์คิดได้ พิงจะบอกพี่นะขอบคุณมากเลยนะ สามีพลอยไปกับช่วยผู้หญิงคนอื่นก่อนเนี่ยพายพายพาย คนไข้าอาการสาหัสขนาดเนี้ยหมอเหมยกับหมอเป้ก็ลาลอดเขาจะมีแค่หมอพัดอะที่จะช่วยผ่าตัดได้ฉันว่าแกรีบไปดูหาหมอพัดเถอะพิมพ์อาการเป็นยังไงบ้างอะดีขึ้นบ้างไหมยังเจ็บอยู่เลยค่ะพี่พานงั้นเดี๋ยวพิมนอนพักก่อนนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นฮัลโหลสวัสดีครับหมอพัดคะ มีเคสคนไข้ฉุกเฉินนะคะต้องการผ่าตัดด่วนให้หมอคนอื่นผ่าตัดแทนได้เลยนะเพราะทียว่าผมไม่ว่างอ่ะหมอพัดบอกว่าไม่ว่างอ่ะสิไมเไื่อเนี่ยโอหายกลับไปไหมได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพิมพ์นอนพักก่อนนะเดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นเองค่ะนี่พี่บานผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ว่างอะ่ะพี่พัดนี่พลอเองนะพี่พัดมาช่วยพลอหน่อยได้ไหมพี่พัดค่คะ อ๋อช่วยดีพิม์ก็เจ็บอะค่ะพอยหมอคนไหนก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละแค่นี้นะพอเดี๋ยวผมเตดแคตอื่นอยู่ะปวดอยู่เหรองั้นเดี๋ยวพี่ให้พยาบาลมาดูอีกทีนะค่ะพี่พัทจอนพักก่อน ผู้หญิงคนอื่นสำคัญกว่าคอยกับลูกเหรอขอไข้ขะคอไข้่ะขอไข้ขอไข้ขอไข้ความนันรถแล้วอ่ะ 我开车来呢，妈。